สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์รับชมผ่านทางช่อง 16 MT Cable TV นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทางช่อง TVC และช่อง CTH ที่รับชมอยู่ทั่วประเทศ รวมถึงท่านผู้ฟังค่ะที่รับฟังการถ่ายทอดเสียงผ่านทางวิทยุ FM 90.50 MHz MT Radio ในเครือข่ายของ MT Cable TV ค่ะ
วันนี้พบกับผมทวีเกียรติสุวรรณฤทธิ์และคุณสุวรรณพันธ์ทองกลัดและก็ทีมข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์กับประเด็นข่าวต้องติดตามครับ
ค่ะ
เริ่มต้นกันที่การช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางสังคมไปที่เทศบาลตำบลขมิ้น ก็ได้ร่วมกับศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ 3 จังหวัดกาฬสินธุ์จัดโครงการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางสังคมตำบลขมิ้นพร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ประสบปัญหาทางสังคม ช่วยเหลือและส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ให้สามารถอยู่ในสังคมได้ตามหลักการสังคมเอื้ออาทรไม่ทอดทิ้งกัน ที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เทศบาลตำบลขมิ้น
ด้าน
นางพวงทองทรงเจริญนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลขมิ้น
ทางเทศบาลขมิ้นจึงได้ประสานงานไปยังมี
ร่วมกับศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ 3จังหวัดกาฬสินธุ์โดยนายวีรศักดิ์นิ่มทุพริยะผู้อำนวย
ผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ผู้ติดเชื้อและผู้พิการ
คณะข้าราชการและเจ้าที่
การศูนย์พัฒนาหน่วยที่ 3 จังหวัดกาฬสินธุ์และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาฬสินธุ์จัดโครงการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางสังคมตำบลขมิ้นประจำปี 2554 พร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ประสบปัญหาทางสังคม
ของเทศบาลนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอแสดงความยินดีกับเทศบาลตำบลขมิ้นครับที่โรงเรียน ขมิ้นวิทยาสรรค์เรื่อง มาให้ที่ท่านนายก
ให้กลุ่มผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ผู้ประสบปัญหาสังคมผู้พิการผู้สูงอายุ
ก็บอกว่า เนี่ยยังมีราษฎรแล้วก็มีผู้เดือดร้อนพอสมควรครับ
ที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยวได้รับการบริการให้ความช่วยเหลือ
ผมก็เลยปรึกษากับทาง
การส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตสามารถอยู่ในสังคมได้โดยการมีส่วนร่วมของสังคมตามหลักการสังคมเอื้ออาทรไม่ทอดทิ้งกัน
ทีมงานนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้ถึง งาน ของในอำเภอนะครับ สิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือที่ต้องการที่จะให้
นางพวงทองทรงเจริญ
ทางศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลขมิ้นกล่าวว่าเทศบาลตำบลขมิ้นเป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะทำให้ชุมชนสังคมประชาชนเกิดความผาสุก
3 และทีมงานที่ ดำเนินแล้วก็ดูแล้วมันพอมีเหลือจะเจียดจ่ายให้ ก็เลยดำเนินการนะครับ
โดยมุ่งเน้นการให้ความช่วยเหลือการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มผู้ยากไร้ผู้ประสบปัญหาทางสังคมผู้ด้อยโอกาสผู้พิการผู้สูงอายุที่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวสามารถอยู่ในสังคมได้ด้วยการพึ่งพาตนเอง
ก็ขอให้ท่านนำเรื่องเข้ามาเนี่ยเรายังมีเหลืออยู่อีกประมาณ 100 กว่าหลัง แบบ ด้วยวาจาของท่านนายกผมก็มีโอกาสพบท่านประมาณสัก
โดยหน่วยงานภาครัฐเอกชนที่เกี่ยวข้องสร้างความมั่นคงให้กับผู้ประสบปัญหาครอบครัวชุมชนและสังคม
3-4 ครั้งนะฮะก็บอกว่าแล้วก็ผมมีความประทับใจใน
สำหรับการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคครั้งนี้นายวีร
ท่านและทีมงาน ที่เมื่อเราได้ร่วมงาน
ลำดับที่ 5 นางธงพันสนิท
ศักดิ์นิ่มทุพริยะผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาหน่วยที่ 3 จังหวัดกาฬสินธุ์ได้เป็นประธานมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่เด็กด้อยโอกาส 80 คน
ลำดับที่ 6นางของแจ่มศักดิ์ ลำดับที่ 7 นางเฟื่อง
ผู้ยากไร้ 50 คน ผู้พิการ 26 คน และผู้ติดเชื้อ 4 คน ให้สามารถอยู่ในสังคมได้โดยการมีส่วนร่วมของสังคมตามหลักการสังคมเอื้ออาทรไม่ทอดทิ้งกัน